โอ้โหสภาพภายในอย่างสวยนะครับติดลำโพงให้ครบนะฮะสำหรับคันนี้
We're just friends.
นี่พี่ๆดู
Don't go loving me with that look in
นะครับ สวยจัดนะฮะเลขไมล์ 40,000 โลนะครับสำหรับคันนี้นะ Isuzu นะครับ D-Max 1.9 นะครับผมเป็นตัว D ปี 2022 นะฮะสวยจัดเลยคันนี้ใครหาอยู่นะครับเกียร์ manual 6 speed นะฮะสีดำโคตรเท่ติดลำโพงมาเกือบ 50,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจนะครับเครื่องเสียงดีสุดๆนะฮะใครชอบใครสนใจนะกระบะหน้าหล่อแบบนี้นะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนสบายๆนะครับ ติดตามดูคลิปเต็มได้เลยผมบอกเลยว่าบอกรายละเอียดหมดทุกอย่างครบแน่นอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่สนใจรถกระบะมือ 2 อยู่นะฮะวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเซลล์หนวดทออโต้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีรถสวยๆเข้าใหม่อีกแล้วนะฮะเข้าใหม่สดร้อนสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 นะครับผมตัว L นะฮะเป็นตัว DA นะครับผม hi-Lander ยกสูงเกียร์ manual 6 speed นะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับปี 2022 นะครับพี่ๆนะใหม่มากตัวนี้ได้หน้าหล่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกียร์ธรรมดานะฮะบอกได้เลย 6 speed นะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลขทะเบียนคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับพี่ๆไม่ต้องห่วง คันนี้นะครับผมต้องบอกข้อดีของเขาก่อนเลยนะฮะราคา 499,000 บาทนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 8,900 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครที่สนใจอยู่กระบะหน้าหล่อตัว All New นะครับคันนี้ตอบโจทย์และที่สำคัญเลยคือนะครับผมคันนี้นะฮะติดตั้งชุดเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับชุดเบสชุดแอมโอ้โหดอกนี่ครบเลยนะครับใครที่หาอยู่รถเครื่องเสียงดีภายในใหม่กริปนะครับเป็นตัวกระบะ Smart Cab ด้วยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนนะครับ ผ่อนสบายนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.79 นะครับนี่ออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมคันนี้นะฮะเลขไมล์ 40,000 โลเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะเลยสำหรับรถกระบะนะฮะ น้อยมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสภาพตัวรถนะฮะหรือว่าโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแรกเข้าจริงๆนะฮะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดสปาขัดสีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันนะฮะเริ่มต้นด้วยที่ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light เนี่ยมีมาให้ครบแล้วนะครับโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะฮะพี่ๆใสกริปแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับคู่ล่างมีมาให้นะฮะ รอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทกันแบบนี้แก้มด้านซ้ายนะครับแล้วก็กันชนนะฮะต้องแนบสนิทกันนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับรอยเฉี่ยวมาเลยนะฮะพี่ๆดูกระจังด้านหน้านะครับผมสีโครเมียมนะครับโลโก้ Isuzu D-Max ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ รอยกันชนนะฮะหรือว่าเป็นตัวกระจังเองเนี่ยไร้ริ้วรอยเลยนะพี่ๆใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะไฟเฟยทุกอย่างนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ ฝาโปร่งนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้เลยพี่ๆนะฮะนี่รอยตรงรอยต่อนะครับผมแนบสนิทชิดกันนะฮะ สวยกริบนะครับสีเสียงบางๆเลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับผมเป็นล้ออลลอยนะฮะ สีเงินเดิมแท้โรงงานมาเลยขอบ 7 นิ้วยางดูเลียสนะครับ Bridgestone นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยคมๆเลยพี่ๆแล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยได้เดิมหมดเลยนะครับใครที่ชอบนี่ฮะช่วงล่างเดิมๆดีๆแบบนี้นะครับผมติดต่อมาเลยนะฮะระบบดิสเบรก ABS นะครับล้อคู่หน้านะฮะมีกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะครับ ตัวสีเนี่ยพี่ๆดูด้านข้างนะครับผมไร้ริ้วรอยเลยนะฮะตัวกระจกนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่ครบเลยนะครับ กระจกนะครับปรับพับ manual นะแต่ว่ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ นี่ บันไดเหยียบขึ้นนะครับมีมาให้สีเงินแบบนี้หล่อๆนะฮะ สภาพเนี่ยเนียนกริบกันทรงกันสาดติดตั้งมาให้พร้อมนะครับมือเปิดประตูอะไรต่างๆนะฮะครบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันก่อนนะฮะ นี่มานะครับโอ้โหว้าวไหมพี่ๆนะฮะตีตู้มาเรียบร้อยนะครับดอกลำโพงเปลี่ยนมาใหม่ด้านหลังนะฮะ นี่ด้านข้างประตูนี่แผงติดตั้งมานะครับ สวยมากนะฮะ คันนี้เก็บงานให้อย่างดีนะครับมาดูแผงประตูก่อนเลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะฮะที่วางแขนนะครับ เป็นผ้านะฮะนี่มีดอกเบดอกบงดอกเบสนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะ ตัวซอกน็อตนะครับผมไม่เคยขยับนะฮะ บันไดเหยียบขึ้นนะครับไร้ริ้วรอยพี่ๆสังเกตนี่ตัว mark สียังอยู่เลยนะครับ ตัวน็อตตัวแรงต่างนะฮะสวยงามมากนะฮะนี่ลำโพงยี่ห้อนี้เลยผมก็ไม่ทราบนะฮะว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าราคาเนี่ยติดตั้งมาเจ้าของเดิมบอกโอ้โห50,000 กว่านะครับสำหรับชุดลำโพงเครื่องเสียงของเขานะครับนี่ตัว cab ตัวแรงต่างนะครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะฮะ น็อตไม่เคยถูกถอดโครงสร้างดีมากๆนะครับพี่ๆนะสปอตเม็ดอาร์คเรามาดูกันนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คนะฮะโครงสร้างหลักที่เราต้องดูนะซื้อรถนะครับดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะพี่ๆนะถ้าโครงสร้างสวยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อใน เรื่องห้องเครื่องเรื่องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ออปชั่นสภาพภายในเป็นยังไงนะฮะถ้าโครงสร้างไม่ผ่านเนี่ยไม่ต้องดูเลยนะครับพี่ๆนะรถที่ทอโต้นะครับคัดแต่รถสวยเกรด A เท่านั้นนะฮะบอกได้เลยว่าพี่ๆไม่มีหวังแน่นอนคันนี้เนี่ยใครจะนำไปใช้ขนของขนบรรทุกอะไรต่างๆนะครับออกงานเนี่ยพร้อมเลยนะฮะลำโพงติดไปให้แล้วครบๆและดูด้านใต้ด้านเบาะด้านหลัง เป็นไงพี่ๆ นะฮะสวยงามตามท้องเรื่องเลยเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะช่วงกลางคลิปนะครับเดี๋ยวจะทดลองเครื่องเสียงให้ดูด้วยนะครับเนี่ย ชุดนี้เลยบอกได้เลยว่าแพงมากนะฮะติดนอกเนี่ย50,000 กว่านะครับพี่ๆนะ แต่ตัวนี้ให้ฟรีไปเลยนะฮะให้ฟรีไปเลยติดรถกันไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเครื่องเสียงดีสุดๆเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับจะสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งด้วยฝาปิดถังน้ำมันนะครับได้สีโครเมียมแบบนี้นะครับเป็นของแต่งชุดแต่งมานะครับล้อนะฮะแม็กไม่มีการเบียดขอบฟุตบาทคัสซีตรงสวยนะครับไม่มีชนนะฮะอาจจะมีร่องรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับผมเป็นธรรมชาติของรถสีดำเนาะนะครับแต่ใครที่ชอบสีดำหล่อเท่เป็นทุนเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์คันนี้นะครับป้ายทะเบียนเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ไฟท้ายนี่ครับใช้เป็นเส้นไฟเบรกเนี่ยใช้เป็น LED นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่ต่างๆเนี่ยใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับตัวสติกเกอร์นะครับผมหรือว่าโลโก้ของเขามีมาครบนะฮะ Isuzu D-Max นี่ DDI เครื่องยนต์รหัสเครื่องยนต์เขามีครบมือเปิดประตูนะฮะติดตั้งกันรอยมาให้แล้วนะครับพร้อมกล้องถอยนะมีมาให้ครบเลยนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะฮะคันนี้ดูพี่ๆดูสันเหลี่ยมแม็กไลเนอร์นะครับ คมชัดนะฮะไม่มียุบไม่มีอะไรเลยนะฮะขอยึดขอเกี่ยวนะครับข้างละ3จุดนะฮะตัวน็อตตัวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมไร้ริ้วรอยพี่ๆนะครับสังเกตดูนะ สวยจัดนะครับน็อตท้ายกระบะพวกนี้นะฮะคมสวยเลยนะครับ สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานพี่ๆนะฮะเอาไปเนี่ยเติมน้ำมันขับหล่อได้อย่างเดียวเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเรื่องทำความสะอาดเปลี่ยนของเหลวหรือว่าอะไรจุกจิกเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับพี่ๆนะ ฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิมแท้กันชนด้านหลังนะครับไร้รอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะดูด้านใต้กันนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัว ช่วงล่างเนี่ยใช้เดิมแท้หมดเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมนะครับแล้วก็เรามาดูกันนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะฮะ ด้านข้างนี่สวยๆแบบนี้เลยไร้รอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะรอยต่อแนบสนิทกันนะครับผม เข้าได้ไหมนะฮะเราจะเข้าได้ไหมนะฮะสำหรับบางมิ้นนะ มาต่อกันนะฮะ <laughs> ซุ้มล้อโป่งล้อนะฮะค่อนข้างที่จะคมสวยนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ย รอยพวกสปอตพวกนี้นะฮะชัดเจน นะครับตัวคัสซีนะฮะเดิมแท้ไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับ ตัวไล่ฝ้าด้านหลังใช้งานได้ปกตินะครับไฟเบรกดวงที่3ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างฝั่งคนขับเนาะนะครับ ตัว smart cab เนี่ยเดิมนะฮะ พวกน็อตพวกอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับแต่ที่ไม่เดิมเพิ่มเติมมาเลยนะฮะคือลำโพงเนี่ยไม่เดิมแน่ๆและหนึ่งนะครับลำโพงเนี่ยไม่เดิมแน่ๆนะครับพัฒนาอัปเกรดมาให้ดังให้ดีมากยิ่งขึ้นปรับเสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ้มเสียงอ่อนแล้วแต่พี่เลยและต้องบอกเลยว่าดังสุดๆนะฮะและเสียงดีมากนะครับ ตรงนี้นะฮะเบาะเนี่ยก็จะเป็นบุหนังบุนุ่มมาแต่ว่าเขาตีตู้มานะด้านหลังเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ มีสวิตช์ทำเพิ่มมานะตรงนี้นะฮะสวิตช์เปิดนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นี่พอเปิดแล้วนะครับผมไฟนี่สว่างโล่สวยงามแบบนี้เลยพี่ๆนะครับ โอ้โหเป็นไง เสียงดีสุดนะฮะ ดอกเดิกนี่ขยับชัดเจนนะฮะเสียงดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับโอ้โหขนาดฝนตกนะพี่ๆนะเสียงยังดังขนาดนี้นะครับ สภาพเนี่ยสวยกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนแป๊บนึง นะฮะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับเสียงดีจัดนะฮะพี่ๆนะตัวแผงประตูเนี่ยนะครับติดตั้งซับเสียงมาให้ด้วยนะครับแล้วพร้อมกระจกไฟฟ้านะครับล็อกรถล็อกกระจกปรับพับปรับกระจกมีมาให้นะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับทรงสปอร์ตเดินทางไกลได้สบายนะฮะสปอร์ตเป็นอาร์คคมๆแบบนี้นะครับโหยางยังแน่นอยู่เลยพี่ๆนะฮะ ยางแน่นมากนะครับขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ด้านบนนี่มีลำโพงเดิมแท้มาให้อีกด้วยนะครับนี่ลำโพงเขาจะอยู่ตรงนี้นะไม่โฟกัสด้วย นะฮะลำโพงเขาจะอยู่ตรงนี้ด้านบนอีกนะครับผม ขออนุญาตขึ้นเป็นตัวรถเลยแล้วกันนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยปรับสูงต่ำได้3ระดับนะครับผมมาพร้อมที่เก็บของที่เก็บแก้วนะครับที่วางแก้ว ฝาโปร่งนะครับเปิดด้านล่างได้เลย นะฮะจริงๆอ่ะ เครื่องเสียงเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับคันนี้แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนิดนึงนี่นะครับ โอ้โห หล่อสุดนะฮะพี่ๆนะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมหุ้มหนังมาอย่างสวย นะฮะ นี่เสียงดังมากนะถ้าผมเปิดเสียงเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าลั่นๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะมีโลโก้อีซูตรงกลางแบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกุญแจนะครับได้เป็นระบบไขเสียบแบบนี้นะฮะ ระบบไขเสียบแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะฮะ เลขไมล์ 40,000 โลพี่ๆนะฮะหน้าจอนี่เป็นไงไมล์ 40,000 นะครับหน้าจอหน้าปัดเข็มเนี่ยเรืองแสงสวยๆเลย นะฮะเสียงดังจัดนะฮะเราสามารถปรับเสียงที่พวงมาลัยได้ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วนะครับ นี่มานะฮะ พวงมาลัยเนี่ยเบามากนะสำหรับ รถเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยเบาจริงๆนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆนะมีปรับเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องวางสายรับสายได้หมดยังใช้งานได้ปกตินะครับผม มาดูกันคอนโซลด้านหน้านะครับผมได้สีดำแบบนี้เลยหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมนี่หน้าจอเดิมนะฮะแยกเล่นซ้ายขวาได้นะครับ หน้าจอเนี่ยทัชสกรีนลื่นมากแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ากล้องถอยให้ดูนะครับพี่ๆนะ เวลาเราจะถอยหลังนะฮะ เกียร์เนี่ยเกียร์ manual เนี่ยนะครับถ้าขึ้นไปเงี้ยปกติเนี่ยเกียร์ R เขาจะอยู่ด้านบนใช่ไหมข้างเลขหนึ่งใช่ไหมถ้าขึ้นไปเงี้ยเข้าไม่ได้นะฮะ ต้องดึงขึ้นนะครับตรงนี้จึ๊บ แล้วก็เข้านี่แบบนี้ นะฮะเขาก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับกล้องถอยก็จะติดแบบนี้นะฮะนี่เส้นบอกระยะชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะครับเวลาเราเอาลงก็ดึงลงนะฮะแบบนี้เลย นี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองนะฮะเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้านะฮะแล้วก็เกียร์หก นะครับ เข้าง่ายนะฮะแล้วที่สำคัญเลยคือแบบโอ้โหพวงมาลัยเบามากนะครับคันนี้เครื่องเสียงดีสุดๆแอร์เป็นระบบ manual นะครับผม แอร์เย็นนะคันนี้นะครับแล้วก็ตัวแอมตัวอะไรใช้งานได้ปกติช่องชาร์จ outlet ชาร์จไฟฐานะบอกแอร์แบ็กติดครบปกตินะครับผมนี่สวยมากนะฮะคันนี้คอนโซลกลางสีดำเบรกมือ manual นะฮะที่วางแขนพักศอกมีให้นะครับรีโมทมีมาให้ด้วยนะฮะนี่เป็นไง นะฮะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับสำหรับลำโพงนะ ฮะมีรีโมทมาให้นะครับครบเลยคันนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วเครื่องทรงเครื่องเสียงดีสุดนะครับ คู่มือนะฮะคู่มือเล่มเนี่ยอยู่ครบพี่ๆนะครับ นี่ใครกลัวใช้รถไม่เป็นสมุดรับประกันคุณภาพตัวรถ เช็คระยะตลอดนะครับคันนี้นะแล้วก็สมุดคู่มืออยู่ครบนะครับนี่ คู่มืออยู่ครบเลยสมุดรับประกันสมุดคู่มือการใช้งานนะครับ ครบนะฮะพี่ๆจะเอาอะไรนะฮะประวัติมีให้เห็นแน่นอนและที่สำคัญเลยมีบริการส่งมอบรถสไลด์ให้อีกนะฮะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตามท้องถนนให้อีกนะฮะประกันนะครับผมมีให้ครบนะฮะ ใครสนใจใครชอบนะครับติดต่อมาเลยฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาทพี่ๆได้ขับกระบะเครื่องเสียงแน่นๆแบบนี้นะครับผมนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยที่บังแดดนะครับพี่ๆนะ กระจกยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะคันนี้สวยมากๆนะครับ โอ้โหฝนตกดังมากข้างนอกนะฮะ ก็เกียร์ manual นะใช้งานง่ายนะครับใครชอบใครสนใจนะฮะกระบะตัวหน้าหล่อตัวนี้นะครับติดต่อผมได้เลย064นะครับ843 6587ผมเซลล์หนวดนะครับทออโต้นะยินดีให้บริการด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะลำโพงนะครับตรงพื้นนะสวยงามมากอาจจะคนนั่งด้านหลังเนี่ยอาจจะนั่งไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเครื่องเสียงเนี่ยต้องดีมากแน่นอนนะครับแลกมากับเครื่องเสียงที่ดีนะฮะผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้นะติดตั้งตู้แอมติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยแพงนะฮะแต่คันนี้จัดไปให้ครบๆแล้วนะครับในราคา 499,000 นะครับพี่ๆนะใครสนใจรีบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ อ่ะมานะฮะ เครื่องยนต์นะครับต้องบอกเลยว่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ DDI นะครับ Blue Power 1.9 ลิตรนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเสียงเงียบปกตินะ แต่ตอนนี้ฝนตกอาจจะไม่ได้ยินนะครับพี่ๆนะ นี่ ตัวซอกเครื่องนะครับฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยเดิมแท้เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะฮะตัวชุดเครื่องเสียงลำโพงอะไรต่างๆ อยู่ครบนะครับอ่ะแล้วก็ตัวคานนะครับพี่ๆดูสังเกตโครงสร้างนะครับผม body ของเขาเนี่ยสวยคมเลยนะฮะน็อตไม่เคยขยับนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเช็คให้เปลี่ยนถ่ายให้นะฮะพัดลมสายพานนะครับทำงานปกติเลยนะฮะ นี่พี่ๆสวยแบบนี้นะครับแผ่นเพจเลเบลเดิมนะฮะโครงสร้างสวยนะครับไฟเฟยต่างๆทุกอย่างนะฮะ ติดครบปกติหมดนะครับผมนี่ นะฮะเครื่องเสียง ต่อแยกมาสายเสยนะครับ เก็บมาให้อย่างดีนะฮะแล้วก็ตัวฝาโปร่งนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยขยับฝาโปร่งเดิมแท้นะฮะมีการความร้อนให้ตึงๆแบบนี้ยางรองฝาโปร่งสวยๆแบบนี้นะครับ ใครชอบใครสนใจนะฮะกับ Isuzu D-Max คันนี้ ติดต่อมาเลยมีคันเดียวที่ทำลำโพงสวยๆแบบนี้ 064 นะครับ 843 6587 พี่ๆท่านไหนชอบพี่ท่านไหนสนใจ ติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ ก่อนรถจะติดจองนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ